ถามกันมาได้ถามกันมาดี หน้าพี่เหมือนหัวแคนวัดดวงเหรอครับ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าตอนนี้นะครับ แคนวัดดวงโดนผู้สาวยึดแคนไปแล้วนะครับผมก็พี่ก็ไม่ใช่หัวแคนแล้วนะครับ ก็เป็นพี่อาร์สกับน้องดาวดาวนะครับ แต่วันนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเข้าแคนวัดดวงนะครับ แน่นอนอยู่แล้วว่าน้องๆจะต้องมีเฟซนะครับ ถ้าใครอยากจะเข้าแคนวัดดวงนะครับผม จากนั้นนะครับ กดเข้าไปใน Facebook นะครับ พิมพ์ไปเลยว่าแคนวัดดวงนะครับแหกขี้หูขี้ตาฟังดีๆนะครับ จะไม่มีการตอบอีกแล้วนะครับ ผมขี้ค้านตอบแล้วครับ นี่นะครับ นี่แคนวัดดวงนะครับ พิมพ์ไปอย่างนี้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้าแคนวัดดวงนะครับ ผม แล้วก็ทักเพจแคนไปนะครับ บอกว่าอยากจะ test อยากจะอะไร ก็พิมพ์ก็คุยกับหัวแคนเอาเองนะ ไม่ใช่พี่นะครับผมนั่นแหละสวัสดีครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ เมื่อกี้ผมลอง หมัดเคลี้ยงควาย เมื่อกี้เป็นหมัดเคลี้ยงควายผมเองนะครับ
What? What the fuck?
คือขอถามหน่อยนะครับ อันนี้ใครปล่อยน้องผมมาซนเนี่ยครับ อ้าว น้องชายพี่มาซนได้ไงครับเนี่ย ไอ้แป๋งหนูตามกลับบ้านบอกย่าแน่นะครับ ก็ถ้าใครได้เห็นน้องพี่เป็นไซตามะแล้วนะครับ ในล่าสุดนะครับ วันนี้นะครับ เกมก็ได้มากับใหม่ วันนี้นะครับเกมก็ได้เอา skin ใหม่เข้ามา M4A1 J Not เยดู J Not G Not ทุกคนเรียกชื่อว่าอะไร คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ อาวุธไซบอกปีศาจ J Not แต่วันนี้นะครับ ผมจะมาบอกความลับพี่จะมาบอกความลับใหม่นะครับ ว่า skin ปืนนี้นะครับ ผมมันขี้ก๊อป skin ขี้ก๊อปนะครับ อัตรายิงบวก2 damage 1แล้วก็ลดความแม่นยำลงมา1นะครับ GM จ๋าคงจะไม่รู้แล้วสินะ ว่า skin มันซ้ำนะครับผม นี่นะครับ พี่ก็จะไขความลับปืน skin ใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ มันทับกับ StatTrak M4 ทะเลทราย damage 1อัตรายิงบวก2เหมือนกัน เฮ้ย อ้าว อย่างนี้โอ้โหก็แบบว่ามันก็ไม่มีอะไรดีกว่ากันนะครับ ก็แล้วแต่ว่าทุกคนจะยอมเสียตังค์เพื่อเอา skin ใหม่หรือเปล่านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ M4A1 skin J Not วันนี้นะครับ เราจะไปแกล้งคนใน 4v4 กันนะครับ จะแกล้งยืน AFK เน็ตหลุด ping 9999 นะครับ ช่วงนี้นะครับ stream แล้วเน็ตหลุดบ่อยมากนะครับ ถ้าใครได้ดู stream นะครับจะรู้ว่าเน็ตโคตรหลุดโคตรบ่อยนะครับ พี่เลยจะไปแกล้งคนใน 4v4 นะครับ มาครับ โอ้โหสายฟรีประทัดสายเติม จริง ๆ อุตส่าห์แอบไปใส่ skin skin ไอ้นี่มานะทุกคน เอ้ยแต่เรา skin M4 มาใหม่แล้ว เป็น skin สีทอง เราจะซื้อของนะครับ แล้วเราก็จะแกล้งเนียนนะครับ AFK เน็ตหลุดนะครับผม จะปล่อยเพื่อนบวกไปเพื่อนไปยิงกันก่อนนะครับ จะดูกันว่าเพื่อนจะแบบจะด่าจะหัวร้อนหรือเปล่านะ คือถ้าเพื่อนหัวร้อนนะครับ ก็คือผ่านเลยนะครับ อันนี้ rank นะครับ rank 4v4 นะครับ ไม่ใช่หมวดธรรมดานะจ๊ะ มาดูกันว่าจะมีปฏิกิริยา reacting something จริงกับเบลหรือเปล่า แต่เราต้องหลบกระสุนอีกฝั่งด้วยนะครับเผื่อมันแบบยิงจุจ้าจุจ้ามา ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเฮ้ยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับมาแล้วทั้งบนทั้งล่างว่ะ ดูเพื่อนเราไปครับดูเพื่อนเราไปเราก็ยืนนิ่งๆรอนะครับผม เฮ้ยมันตกมามันตกมามันตกมาไม่ดาวว่ะถ้าผมยิงแล้วตอนนี้จะตายนะ โอเคครับผมดาว ต่อครับเนียนต่อเนียนต่อแกล้งในหลุดต่อ รอเพื่อนเราตายครับจริงๆเราไม่น่าจะยิงช่วยเลยนะ ไม่น่ายิงช่วยนะครับแนะนำว่าจะยิงช่วยนะครับให้ยืนแบบนิ่งๆปล่อยทีมไปตาย แล้วเราก็ค่อย ดูกันว่าเพื่อนเราจะทำอะไรหรือเปล่าเอ้า มันเหลือคนเดียวละอู้เพื่อนเก่งเกิน กดออกดิอุ้ย ไม่ใช่ครับวิ่งไปตายดิวิ่งไปตายดินายก็เก่งไปเพื่อนอุ้ยวงจะบีบวงจะบีบ no no วงบีบครับทุกคน ค่อยๆค่อยๆเนียนดีกว่าค่อยเนียนเดิน <laughs> เนียนเดินครับเน็ตปิงครับเน็ตปิงครับช่วยไม่ได้นะครับ เน็ตผมปิงครับ ดูไว้ดูไว้ อีกฝั่งยังไม่มีตังค์เฉยเนาะเกมแรก เอายิงกันยับยิงกันยับ ชนะเฉย เอาเกมค้างเลยครับ อย่าบอกว่าเด้ง อย่าบอกว่าเด้ง อ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้วตกใจหมดว่าเกมจะเด้งโอเค ไม่ซื้อปืนไม่ซื้อปืนรอบนี้เรา ไม่ซื้อปืนซื้อแต่เกาะซื้อแต่เกาะ อ้าวค้างอีกแล้วจะค้างทำไมนี่ปะโทกับไอวอลนะครับผมมา ดูกันเพื่อนจะหัวร้อนหรือเปล่าท่านฟิล์ม SPV HJY ฮิวฮิวโอ้โหชื่ออ่านโคตรยากเลย สไตล์หนุ่มเจแปนนะครับไปเพื่อนเอาผู้สาวเฮ้ยผู้สาวจะมาเนียนเน็ตหลุดกับผมไม่ได้นะครับ จะมาเนียนเน็ตหลุดกับผมไม่ได้นะ เดี๋ยวเพื่อนรู้นะครับเดี๋ยวเพื่อนรู้ ไปครับเราต้องตีเนียนไปต่อทุกคน อีกฝั่งต้องเริ่มมีของอ้าวแป๊บเดียวมันดาวเพื่อนเก่งเกิน เฮ้ยเพื่อนเก่งเกินไหมเพื่อน ดาวหน่อยเพื่อนดาวหน่อยเพื่อน นานได้ขาดแล้วเราโอ้โห คือใครที่จะมาแกล้งอย่างนี้นะครับต้องให้เพื่อนเราตายแล้วให้เขาน่ะ3คนนะครับที่ตายแบบมาดูเราคนเดียวนะครับ เขาก็จะมีปฏิกิริยาหัวร้อนอะไรหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ยอีกฝั่งตาย3ละเอ้ยทำไมกระดูกอ่อนกันจังครับ สงสัยตอนเด็กไม่ยอมกินนมกันไงโตมาเลยกระดูกอ่อนนะครับ โอ้แป๊บเดียวดาว3คนโอ้เกินนะเพื่อนเราก็เก่งเกินที่ผมแกล้งนิดเหลือเนี่ย ชนะ อ๋อ พี่ก็ได้คอนเทนต์ใหม่แล้วนะครับผม ใส่แรง 4v4 ยังไงนะครับผมยืนเฉยๆยังไงให้ขึ้นแรงแดง นี่เลยครับ กระแดะยืนเนียนนะครับผมไม่ต้องยิงไม่ต้องซื้อของไปอะไรช่วยเพื่อนนะครับผมยืนเฉยๆแต่แรงแดงครับ รอดูครับรอดูมาเกมนี้เผื่อเพื่อนดาวเพื่อนดาวกัน แกล้งเนี่ยหลุดต้นเกมครับแกล้งเนี่ยหลุดต้นเกมเอานายมาแอคมาแอค มาแอคเนี่ยหลุดตามเราไม่ได้นะนายเฮ้ยเบอร์2จะดาวเบอร์2จะดาวเอาหน่อยเอาหน่อยอีกฝั่งมีของกันแล้วอะครับยิงให้ทีมผมเจ็บหน่อยครับ เฮ้ยคนนี้เดินมาพันยา อ้าวดาวแล้วหนึ่งตัว มาครับมา มาครับมาแล้ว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 เพื่อนเรามาแล้ว วิ่งกลับมาเหมือนเดิมเอาสกิลเรามาสกิลเราอะไรอะอะไรอะ อะไรอะเอ้ยเอ้ยเพื่อนดาวหมดนะครับเพื่อนดาวหมด ไปแล้วครับเบอร์สองไปแล้วเบอร์สองไปแล้ว เบอร์สองไปดึงเพื่อนได้ด้วยนะครับประเด็นเพื่อนดาวต่อเบอร์สองเบอร์สอง อีกฝั่งเจาะไอ้วอลรัวๆครับเบอร์สองน่าจะไม่รอดนะครับผม รอดเฉย เฮ้ยรอดนะเนี่ยรอดนะเนี่ย ทำไปเล่นไปนะครับ อ้าวอีกฝั่งไม่รีบเจาะไอ้วอลกันมาฆ่าทีมผมล่ะปะโท พันยากันโคตรชิวเลยนะครับ ยิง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  ยิงต่อยิงต่อเลยนะยิงต่อเลย ยิงต่อเลย นี่ครับนี่ครับเจาะเจาะต่อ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  เอาวงบีบมาแล้ววงบีบมาแล้วอุ้ยอุ้ยมันมามันมา มันมาอุ้ยมาแล้วครับเน็ตเรามาแล้วเน็ตเราเลิกหลุดแล้วนะครับ อ้าวผมดาวเอาเพื่อนเอาเลยเพื่อนเอ้ยอย่าบอกว่าเพื่อนชนะ อย่าบอกว่าเพื่อนชนะนะครับก็จะเก่งเกินไป เก่งเกิน เอาเรียบร้อยครับชนะ 3-0 โหโคตรง่ายเลยครับ ซื้อแต่เกาะครับไอวอลก็ไม่ได้ใช้ แก๊งหลุดต่อแก๊งหลุดต่อวิแต่มุมนี้ไม่ดีทุกคนเราต้องทำท่าเนียน มายืนนิ่งวงนี้ต่อ เพราะว่าถ้าเรายืนมุมเมื่อกี้นะครับอีกฝั่งมันเปิดหัวเราแตกแน่ๆเลยครับ มันโผล่ครับมันโผล่ มุมมันโผล่ครับ ไปแล้วเพื่อนไปแล้วเพื่อน เอา ยังไงนี่ยังไงนี่ ยังไงนี่ เอาแล้วคนนี้มาแกล้งหลุดตามผมเหรอครับเนี่ยโอ้โห ซื้อของอย่างดีจะมาแกล้งเด็ดหลุดตามผมไม่ได้นะครับ เบอร์สองจะตายเบอร์สองจะตาย เอ้ยมีคนมามีคนมา น้องครับน้อง ว้ายเกือบตาย พันยาแป๊บว่าจะไม่ช่วยเพื่อนแล้วนะ อันนี้ก็คือเราแบบเห็นแก่เพื่อนร่วมทีมไงเราจะไม่ได้แต้มกันไงครับผมเดี๋ยวจะไม่ได้แต้มกันไง ช่วยหน่อยละกัน ดาวสองครับผม อ้าวผมดาวเอาดาวคู่ แล้ว คน AFK ดาวสองคนนะครับคนที่ไม่ AFK ไม่ดาว เอาเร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 เพียนเอาเรเพียน ท่านฟิล์มดันแล้วครับท่านฟิล์มบุกถึงฐานเอ้าชนะเฉย โอ้ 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 my god นี่คือคอนเทนต์ใหม่ที่ต้องจารึกนะครับผมเล่นแรงจัดอันดับ 4v4 ยังไงนะครับไม่ต้องยิงช่วยเพื่อนนะครับแต่ได้แชมป์ได้ชัยชนะนะครับ เพื่อนแบกเพื่อนเก่งนะครับ ยืนนิ่งๆนะครับ จนขึ้นแรงแดง นี่คือคอนเทนต์ใหม่ผมครับ ก็นะครับพี่ก็เห็นน้องๆขอมานะครับ ว่า clan วัดดวงนะครับ อันไหน clan ปลอม อันไหน clan จริง คลิปนี้เรามาพูดเรามาแกล้งคนอื่นมาพูดเรื่อง clan วะเนี่ย พี่ขอตอบคลิปนี้จบนะครับ คลิปอื่นจะไม่ตอบแล้วครับผม clan วัดดวงนะครับ มี3 clan นะครับ วัดดวงธรรมดาก็คือ clan วัดดวง clan วัดดวงรายเดือน clan วัดดวงยืนหนึ่งนะครับ มี3 clan นะครับ นอกนั้น clan ปลอม ส่วนน้องๆคนไหนนะครับ ที่ดูคลิปจนจบก็ต้องขอบคุณมากๆนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมอยากให้พี่ทำคลิปอะไรนะครับ อยากให้แกล้งคนในเกมยังไง คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมฝันดีเห็นผีครับ ฝันร้ายเห็นผี ฝันดีก็เห็นผีครับ
Feel like I'm all alone and I need to do it on my own. I just want.